10 อันดับรถที่คนไทยอยากให้เอากลับมาขายมากที่สุด EP 4 อีกหนึ่งตำนานแห่ง2จังหวะยอดขุนแผนแดนอาทิตย์อุทัยเพรียวฉกาจมาดเข้ม Honda LS 125R วันที่ 28 พฤศจิกายน ปี 2537 บริษัท AP Honda จำกัด จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวรถรุ่นใหม่ ภายใต้คอนเซปต์ City Sport Honda LS 125R เป็นโมเดลทางเลือกที่ Honda ส่งออกมาเพื่อลดช่องว่างระหว่างตลาดรถสปอร์ต ระหว่างรุ่นพี่ NSR 150 กับสปอร์ตเล็ก รหัส Beat 110 มันมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 123.5 cc 2 จังหวะสูบเดี่ยววางเอียง 40 องศา ซึ่งมีพื้นฐานใกล้เคียงกับรถกระเทยตัวแสบอย่าง Honda Nova Dash นั่นเอง แต่ทว่า Honda LS 125R ได้รับการพัฒนาให้สามารถรีดแรงม้าได้มากกว่า 24 แรงม้า ในขณะเดียวกัน Honda Dash สามารถรีดแรงม้าได้แค่ 22 ตัว ซึ่งความสำเร็จของ Honda LS 125R นั้นวัดได้จากยอดขายที่ถล่มทลายมากกว่าคู่แข่งในคลาสเดียวกัน เด็กๆ สมัยนี้อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตารถรุ่นนี้นะครับ ใช่ครับ มันคือรถที่เฮียสาธิตขี่ไปส่งของในตอนจบของซีรีส์ดัง อย่างสงครามส่งด่วน ที่มีฉายใน Netflix นะครับ ลองมโนกันดูเล่น ๆ นะครับ ถ้า Honda LS 125R ถูกปลุกชีพกลับมาขายอีกครั้ง แต่มันจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ลูกใหม่ที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิม ความจุ 150 ซีซี ระบบไฟ LED ชุดเบรก ABS ทั้งคัน มันจะเป็นอย่างไร ถ้าขุนแผนแดนอุทิศอุทัยกลับมาพังงานอีกครั้ง จะดังหรือจะปังหรือจะพังกันแน่ และนี่คือช่องมโน Bike ช่องที่เพอเจอร์เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว ไม่ไปไหนเลย ไอชิบหาย